เมนูอาหารในเช้านี้นะ ก็มีต้มนะ แล้วก็มีลาบนะ ผลงานนะ ที่เก็บมานะ ไม่ได้ สวัสดีครับ อันนี้ก็มาพบกับผมหลอยสนิม Fc นะ ผมก็พาเพื่อนนะมา ทานอาหารเช้านะวันนี้มีเมนูต้มนะ เนี่ย แล้วก็มีเมนูตรงนี้นะ ลาบก้อยนะ เด็ดๆเลยนะ สองเมนูนะ เดี๋ยว ชิมให้ดูนะ อร่อยมากนะ ต้มแซ่บนะ มี ข้าวเหนียวเลยนะหนึ่งกระติบนะ กินกับลาบนะ เมนูง่ายๆนะแบบสไตล์อีสานนะบ้านเฮานะ ช่วงนี้ครับ ฝนตกหนักนะ ก็ ภาคเหนือก็น้ำท่วมเลยนะที่เชียงรายนะแถวน่านนะ เมื่อเช้าก็ตกอยู่นะตกไปปล่อยๆนะไม่แรงนะฝนนะ ที่อีสานนะ ตับเลยนะเนี่ย คำใหญ่ๆเลยนะ สุดๆเลยนะ นี่เป็นคันเทนานะตัวนี้นะ สดให้ดูเลยนะ มันเป็นน้ำจิ้มนะ ข้าวเหนียวนะ แซ่บมากนะ ก็มีนี่เลยนะ ข้าวหอมนะ หนึ่งขวดนะ เนี่ยเป็นเมนูออเดิร์ฟนะ ผมขอตัวกินข้าวก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ FC นะ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะพาเพื่อน FC นะไปเก็บผลไม้นะ ที่ชื่อว่าลำไยนะ ฤดูกาลนี้มีเยอะมากนะ ที่อีสานนะ ขอตัวกินข้าวก่อนแล้วกันนะ ทางนะไปสวนนะไปไร่ไปนานะผมก็จะพาเพื่อน FC มาเก็บ ลำไยนะ ที่สวนนะวันนี้นะ อากาศก็เป็นทุ่งนานะ หน้าก็เป็นหนองน้ำนะ อันนั้นก็มีต้นลำไยนะรอบหนองน้ำนะผมก็จะมา เก็บลำไยนะวันนี้นะก็เยอะมากนะฤดูกาลนี้นะ ลำไยนะ ปลูกไว้ธรรมชาติเลยนะ เป็นต้นแรกนะต้นนี้นะ ต้นด้านหน้านะ เยอะมากเลยนะ นะ ก็ถึงสวนแล้วนะก็มีประมาณ20ต้นได้นะตรงนี้นะ รอบหนองน้ำตรงนี้นะที่ปลูกไว้ ตามไร่นาตรงนี้นะ ด้านหน้านู้นก็มีนะ ข้างบนนั้นก็ เต็มเลยนะ ลูกลำไยนะ ฤดูกาลนี้เยอะมากนะ วางขายอยู่ตามหมู่บ้านผมก็เยอะมาก ก็ฝนตกทุกวันนะให้ดูลูกใกล้ๆนะลูกลำไยนะ ลูกใหญ่ๆเลยนะ ลูกลำไยนะใหญ่ๆเลยนะ หวานมากนะ ลูกกานี้นะ โดยการใช้ไม้นะใช้ไม้ บิดเอานะ แล้วก็เสียบขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็หมุนนะ ได้มาแบบนี้นะเดี๋ยวหาช่อใหญ่ๆก่อนนะ ช่อใหญ่ก็เยอะนะ ช่อใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวลำไยแล้วนะ นะหล่นน้ำก็มีนะ ไหนที่ไม่ได้เข้าสั่งนะเนี่ยประมาณนี้นะ สุดยอดมากนะเก็บลำไยนะ มันก็จะเก็บไปเรื่อยเลยนะ เน้นเอาเฉพาะลูกใหญ่ๆแล้วหน้านี้นะ หวานกรอบอร่อยนะลำไยธรรมชาติเลยนะ ปลูกแบบไม่ใส่สารเคมีเลยนะปลูกมาเป็น20 ปีแล้วมั้งต้นนี้นะ นี่เลยนะ นี่นะช่อใหญ่ๆเลยนะ ลูกใหญ่ด้วยนะ จะชิมให้ดูนะ หวานมากนะลำไยที่บ้านหลังบ้านเลย อร่อยมากนะ ผลงานนะ ที่เก็บมานะ ไม่ได้เก็บไปขายนะ เป็น FC ตรงนี้นะ เนี่ยหนึ่ง เก็บไปฝากญาติที่เขื่อนลำปาวนะ ที่กาฬสินธุ์นะ
หมอกคลุ้มลงเขา ที่สองเราออกเดินทาง